สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับการรายงานที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ ก็สำหรับคนที่ใช้งานสื่อโซเชียลอยู่ตอนนี้ น่าจะเห็นไอ้เจ้ารูปแมวตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่า POPCAT เนี่ยเต็มฟีดข่าวเลยนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยเล่นไอ้ POPCAT กันอยู่พอสมควรนะ ซึ่งไอ้ POPCAT ตัวนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอยู่ๆทำไมมันถึงเป็นกระแสขึ้นมานะฮะ ก็ประมาณว่าเว็บไซต์เนี้ยมันเปิดให้เล่นนะครับ คือการเล่นของมันจริงๆมันไม่มีอะไรเลยนะครับ แค่คลิกเมาส์หรือกดปุ่มที่คีย์บอร์ดในคอมพิวเตอร์ หรืออาจคุณจะเข้ามือถือนะครับ ก็คือการแตะนิ้วเข้าไปนะครับ ก็คือเหมือนมันจะเป็นการเล่นลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงลักษณะแบบเสียงปั๊บนะครับ เสียงแบบปั๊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 บแล้วแมวมันก็จะมีการอ้าปากลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะมีการนับตัวเลข ซึ่งไอ้การที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้เพราะว่ามันมีการคาบเกี่ยวกับการนับสถิตินะครับ ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่อันดับที่สามแล้วนะครับ ก็จะมีคนเล่นเยอะพอสมควรนะฮะ ก่อนหน้านี้จะอยู่ประเทศไทยจะอยู่ที่สี่นะครับ ตอนนี้บ้านเราก็กำลังได้รับความนิยมกัน ก็จะมีการนะครับเก็บสถิติกันขึ้นมาเรื่อยๆ อะไรประมาณแบบนี้นะฮะ มันก็เลยเกิดแฮชแท็กที่ว่าประเทศไทยต้องชนะอะไรประมาณแบบนี้นะครับ คนก็เข้ามาเล่นกันเยอะพอสมควรนะฮะ อันนี้คือตอบข้อสงสัยสำหรับคนที่สงสัยว่าไอ้เจ้า POPCAT เนี่ยมันคืออะไรนะ จากที่ผมทราบมานะครับสำหรับคนที่กดนะครับคลิกเมาส์ไปเรื่อยๆ หรืออาจจะแตะหน้าจอที่มือถือไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้านะครับตัวเลขของเราเนี่ยในการคลิกหรือการแตะเนี่ยเกิน สองหมื่นห้าพัน ครั้งขึ้นไปเนี่ย ไอ้เจ้าตาของน้องแมวเนี่ยมันจะกลายเป็นสีแดงนะฮะ ก็คือประมาณเหมือนกับเลเวลของแมวอะไรประมาณแบบนี้นะฮะ ก็ตอนนี้กำลังเป็นกระแสกันอยู่ ใครที่อยากจะเล่นก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเกี่ยวกับการรายงานนะครับที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ